สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่เท็ดดี้เชอริงแฮมแนะเทนฮากแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้รีบคว้าเดแคลนไรซ์แทนป๊อกบา ล่าสุดครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถูกเร้าให้คว้าตัวเดแคลนไรซ์มาร่วมทีมให้ได้อีกครั้งจากอดีตสตาร์ดังของพวกเขาเพราะเชื่อว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ครับน่าจะเป็นตัวเลือกดีที่สุดที่จะเข้ามาทดแทนพอล ป็อกบาที่ยืนยันแล้วนะครับว่าจะย้ายออกไปครับหลังจากสิ้นเดือนนี้หลังจากที่สัญญาของเขากับปีศาจแดงสิ้นสุดลงไปอย่างเป็นทางการมีโอกาสสูงลิ่วครับที่ปีศาจแดงแล้วก็เอริกเทนฮากครับจะหาตัวแทนป๊อกบาให้ได้ในตลาดซัมเมอร์รอบที่กำลังจะมาถึงนี้โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าแผงมิดฟิลด์คือหนึ่งในจุดอ่อนของทีมที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถเทียบกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ร่วมลีกอย่างแมนซิตี้และก็ลิเวอร์พูลได้ แล้วก็ดูเหมือนว่าในการหาตัวแทนป๊อกบาครั้งนี้เทนฮากอาจจะไม่ได้ต้องคิดมากอะไรให้เปลืองสมองอีกแล้วเพราะเท็ดดี้เชอริงแฮมครับอดีตแข้งระดับตำนานของปีศาจแดงนั่งยันยืนยันว่าหากสโมสรจะซื้อกองกลางตัวใหม่ทดแทนพอล ป็อกบาในตลาดรอบนี้จริงๆไม่ต้องคิดอะไรมากครับและไม่ต้องมองหาใครอีกแล้วแต่ให้คว้าเดแคลนไรซ์แล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเพียงแต่พวกเขาอาจจะต้องต่อรองเรื่องของราคาให้ดูมีความเหมาะสมมากกว่านี้หน่อยครับเชอริงแฮมบอกว่ามันยากมากเลยครับสำหรับเวสต์แฮมที่สามารถเก็บไรซ์ไว้กับทีมต่อไปให้ได้เพราะณตอนนี้ครับเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งมิดฟิลด์ของโลกไปเป็นที่ร้อยแล้วบอกเลยนะว่าอยากยกเขาไว้สูงมากๆในฐานะนักเตะในตำแหน่งกองกลางเขามีคุณสมบัติทุกอย่างของนักเตะในตำแหน่งดังกล่าวเขาเข้าใจเกมเขามีความเร็วเขาสามารถ control บอลได้อย่างยอดเยี่ยมเขาผ่านบอลได้อย่างสุดยอดจริงๆเช่นเดียวกัน ที่สำคัญครับเขายังสามารถช่วยทีมเล่นเกมรับด้วยการ tackle และพาบอลขึ้นแดนหน้าได้อีกด้วยเขามีรูปร่างคล้ายๆกับสตีเวนเจอราร์ดแต่ผมคิดว่าเขายังมีอะไรอีกมากมายหลายอย่างครับที่เหนือกว่าอดีตแข้งตำนานของหงแดงกับบทบาทในแดนกลางด้วยเขามีความเร็วและแข็งแกร่งมากๆครับนั่นจึงทำให้เขานะครับดูมีความโดดเด่นมากๆกับแข้งอื่นๆในตำแหน่งเดียวกันกับเขาเราไม่ค่อยได้เห็นกองกลางที่ครบเครื่องแบบนี้บ่อยๆเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วด้วยครับถ้าแมนยูสามารถคว้าเขามาได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามครับผมมั่นใจว่ามันจะเป็นการอัปเกรดจากป๊อกบาในแดนกลางที่ยอดเยี่ยมสำหรับสโมสรอย่างมากมายณเวลานี้ผมมองไม่เห็นจริงๆว่าในโลกของเรานะครับจะมีนักเตะคนใดที่ดีกว่าตำแหน่งดังกล่าวจะบอกให้นะผมยกให้เขาเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในโลกเลยตอนนี้ใช่ ผมไม่เถียงว่าป๊อกบาก็สุดยอดเช่นเดียวกันในการเล่นกองกลางและมีพรสวรรค์สูงส่งแต่ character ของเขานะครับคืออุปสรรคที่ทำให้เขานะครับได้ก้าวขึ้นไปอย่างจุดสูงสุดในอาชีพของเขาได้ เขาไม่ใช่นักเตะประเภทที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับแข้งอื่นๆรอบตัวของเขาได้รวมถึงแฟนบอลด้วยแต่คุณมองดูสิ่งที่ไร้และทำอยู่ในตอนนี้สิทุกคนข้างกายเขาไม่ว่าจะเพื่อนร่วมทีมหรือแฟนบอลมีใครบ้างที่ไม่อยากใกล้ชิดเขาเพราะแนวทางที่เขาเล่นหมายถึงความทุ่มเทของเขาต่อเกมฟุตบอลและสโมสรของเขาเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับได้กล่าวกับสื่อแม้ว่าเชอริงแฮมเองนะครับไม่เอ่ยแต่เชื่อว่าชื่อของไรนะครับ ก็อยู่ใน shortlist ของเทนฮากและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วครับหากดีลนี้พวกเขาจะต้องออกแรงเหนื่อยหนักหน่อยเพราะขุนค้อนเองจะโกงราคาหนักแน่ๆเพื่อจะรั้งและก็ยื้อแข้งรักษาเบอร์หนึ่งของพวกเขาไว้กับทีมต่อไปแต่อีกหนึ่งปัจจัยครับที่อาจจะไม่ง่ายสำหรับทีมใดก็ตามครับที่จะจ้องดีแคนไรซ์จากขุนค้อนนั่นคือสัญญาของยอดกองกลางชาวอังกฤษในถิ่นลอนดอนสเตเดียมครับที่ยังเหลืออีกถึง3ปีครับสิ่งหนึ่งที่ไรซ์จะนำเข้ามาสู่ทีมปีศาจแดงและก็ห้องแต่งตัวของทีมนอกเหนือจากฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมของเขาในการพัฒนาขึ้นมา3ปีที่ผ่านมาภายใต้การ train ของเดวิดมอยนั่นก็คือภาวะความเป็นผู้นำครับเพราะนั่นส่วนใหญ่ของซีซั่นที่ผ่านมาไรซ์เดินลงสนามในฐานะกัปตันทีมแทนที่มาร์คโนเบิลที่ส่วนใหญ่ต้องนั่งบนม้านั่งสำรองด้วยผลทั้งหมดที่ได้กล่าวมาชื่อของดีแคนไรซ์น่าจะเป็นตัวเลือกดีที่สุดแล้วเข้ามาทดแทนปอป็อกบาครับส่วนเด็กพีจะว่าไงนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับข่าวต่อมาครับ โรนัลโดครับให้สัญญาจะพาแมนยูกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้ พูดแบบนี้อยู่ต่อแน่เลยนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดยังมีความสุขกับการเล่นให้กับแมนยูพร้อมให้สัญญาในการทำเต็มที่เพื่อปลุกปีศาจแดงกลับมาคว้าแชมป์แต่คงต้องให้เวลากับเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่อยู่บ้างคริสเตียโนโรนัลโดครับได้ขอบคุณแฟนบอลปีศาจแดงที่ให้การสนับสนุนตัวเองเป็นอย่างดีในฤดูกาลแรกที่กลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและสัญญาว่าจะพาทีมกลับมาคว้าแชมป์ให้ได้ครั้งหนึ่ง ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสวัย 37 ปีครับได้หวนกลับมาเล่นกับปีศาจแดงรอบ 2 ในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วก่อนทำผลงานยิงไปถึง 24 ประตูในทุกรายการและก็มีชื่อติด1ใน 6 นักเตะที่มีลุ้นรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษ PFA ประจำฤดูกาล 2021-22 ที่ผ่านมาครับโรนัลโดเองนะครับได้เผยผ่านเว็บไซต์ของสโมสรเมื่อวันศุกร์ที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าสิ่งที่ผมต้องการบอกกับแฟนบอลคือพวกเขาเนี่ยน่าทึ่งมากแม้ว่าคุณจะแพ้ในเกมแต่พวกเขาก็สนับสนุนเราเสมอพวกเขาอยู่กับเราเสมอแฟนบอลอยู่ในใจผมเสมอและเป็นคนที่ทุกคนเนี่ยควรให้ความเคารพเพราะพวกเขาอยู่ข้างเราครับตัวอย่างเช่นในการลงเล่นเกมแรกแน่นอนว่าผมไม่ใช่ไม่รู้สึกในเกมแต่ผมยังรู้สึกก่อนหน้านั้น1วันที่ผมจะพักอยู่โรงแรม ซึ่งตอนนั้นนะครับรู้สึกประหม่าเล็กน้อยซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีครับผมออกสตาร์ทเกมและผมยิงได้2ประตูและมันดีมากๆมันยังคงเป็นแรงจูงใจของผมทำงานหนักต่อไปยังคงรักความหลงใหลในเกมแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับและก็เพื่อนร่วมทีมคอยช่วยเหลือผมตลอดเวลาดังนั้นนะครับผมจึงขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยคริสเตียโนโรนัลโดอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือการพยายามเอาชนะเกมและพยายามคว้าแชมป์หรือฟุตบอลบางรายการครับผมเชื่อว่าแมนยูเองนะครับจะกลับไปอยู่ในจุดที่พวกเขาควรจะอยู่ในบางครั้งต้องใช้เวลาหน่อยแต่ผมยังเชื่อว่าผมยังมีความสุขมากๆกับการอยู่ที่นี่ผมรู้ดีว่าเทนฮากเองนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอาแจ็คแต่เราจำเป็นจะต้องให้เวลากับเขาเซียซีเวนได้กล่าวทิ้งท้ายครับ ข่าวต่อมาครับเดคีอาอำลามาต้าสุดซึ้งดาวิด เดคีอาในด่านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโพสต์อำลาแล้วก็ยกย่องขวดมาต้าโดยบอกว่ามาต้าเองแทบทำทุกอย่างสำหรับตนได้ว่าดาวิด เดคีอาผู้รักษาประตูคนเก่งของแมนยูนะครับ กล่าวอำลาควรมาต้ามิดฟิลด์ประสบการณ์สูงหลังจากที่กองกลางวัย 34 ปีรายนี้เตรียมจะแยกทางกับปีศาจแดงหลังจากสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 30 มิถุนายนนี้มาต้าถือเป็นที่รักใคร่ของเหล่านักเตะแมนยูแทบทุกคนตลอดช่วงที่ผ่านมาและก็ดาวิด เดคีอาครับทั้งคู่ก็มีความสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษจากการที่ทั้งคู่เป็นชาวสเปนนิดเหมือนกันและมีไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันได้ในด่านวัย 31 ปีรายนี้เผยว่าที่จริงผมเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาเป็นคำพูดแต่พอผมได้คิดเกี่ยวกับมันมากขึ้น มันกลายเป็นว่ามันคือความสุข และคือความรู้สึกหลักๆของผมชายคนนี้เป็นทั้งเพื่อนร่วมทีมเพื่อนและครอบครัวของผมเขาเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดและเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของคุณสวยงามได้เมื่อผมได้รู้จักกับคนแบบเขาเนี่ยผมรู้สึกซาบซึ้งอย่างมากที่เดินทางร่วมกันหลายครั้งกับนายฉันดีใจนะครับที่เราได้เจอกันที่เราได้ใช้เวลาอยู่ในห้องแต่งตัวร่วมกันฉันรักนายนะพี่ชายฉันขออวยพรให้นายโชคดีกับทุกอย่าง รวมถึงการอวยพรให้นายมีความสุขและประสบความสำเร็จในบทบาทของอาชีพการเล่นที่น่าทึ่งของนายครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ